คุณผู้ชมคะชวนมาทายกันเล่น ๆ ดีกว่าค่ะ ว่าภาพที่เห็นนั้นเป็นภาพถ่ายคนจริง ๆ หรือว่าภาพจาก Generate AI นะคะ อย่างเช่นภาพนี้ค่ะ คุณผู้ชมอยากให้ลองทายดู คุณผู้ชมคิดว่าเป็นภาพถ่ายคนจริง ๆ หรือเปล่า ดิฉันคิดว่าใช่ค่ะ ลองกดดูแหมผิดค่ะ ยอมรับตรงๆเลยค่ะว่าทายผิดมาแล้วกว่าครึ่งค่ะ เช่นเดียวกับคอมเมนต์ของคนที่เข้ามาเล่นเหมือนกันเขาก็บอกว่ามันแยกกันยากจริง ๆนะคะ ยิ่งก็น่าตอกย้ำแล้วค่ะว่านี่มันน่าหวาดหวั่นเหลือเกิน ถ้าเกิดว่าภาพที่สร้างโดย Generate AI นั้นปลิวว่อนอยู่ทั่วอินเทอร์เน็ตค่ะ
สมจริงเกินไปก็น่ากลัว แล้วถ้าให้ AI สร้างข่าวปลอม คนจะหลงเชื่อมากขนาดไหน ความกังวลที่ผู้เชี่ยวชาญตั้งข้อสังเกต เพราะความสามารถ Generative AI ล้ำหน้าจนสร้างความสับสนได้ง่ายและรวดเร็วกว่าเดิมเพียงแค่ใส่ keyword ไม่กี่คำ กระทบปมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เหล่าดารานักแสดงที่มักตกเป็นเป้าของ Deepfake ตัดต่อบิดเบือน กรณีล่าสุดแพลตฟอร์มตัวกลางทั้ง X Meta และ Threads ยังต้องรีบตบเท้าบล็อกคำค้นหา keyword Taylor Swift หลังภาพล่อแหลมปลอมฝีมือ Gen AI ของเธอกระจายเป็นไวรัลข้ามคืน ในงานเสวนาเราจะใช้ AI อย่างไรให้สร้างสรรค์และปลอดภัย จัดโดยภาคีโคแฟกร่วมกับสื่อไทยจำนวนหนึ่งเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเตือนว่า AI สามารถเขียนเนื้อหาในมุมมองของผู้ที่มีความคิดแบบใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นมุมมองของอาชญากร กลุ่มที่มีความคิดสุดโต่งหรือมีแนวคิดแปลกแยก กลายเป็นสวรรค์ของนักทำปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารหรือ I.O. วันที่ AI ยังไม่มีกฎหมายคุ้มครองชัดเจน ผู้พัฒนา AI จึงถูกกดดันให้ปรับเปลี่ยนนโยบาย ออกแนวทางรับมือเวอร์ชันเบื้องต้น อนุญาตให้ศิลปิน ครีเอเตอร์ สามารถลบผลงานออกจากชุดข้อมูล Training AI ในโมเดล Generative AI ได้ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ทำง่ายที่สุดสำหรับคนที่ต้องการปกป้องผลงานของตัวเองพลอยชมพูยานีนภารวีไวเกล ศิลปินสาวที่เคยแสดงความเห็นเป็นห่วงเรื่องลิขสิทธิ์เพลงต้นฉบับที่ถูก AI สังเคราะห์ดนตรีมองว่า ณ เวลานี้วิจารณญาณมนุษย์ยังสามารถวิเคราะห์แยกแยะความต่างระหว่างจริงกับปลอมได้ในระดับหนึ่ง หากก็ต้องวางมาตรฐานการใช้งานเครื่องมือ AI ให้ชัดเจน ป้องกันการสร้างเนื้อหาปลุกปั่น
AI ในยุคนี้มันก็แอบจะเริ่มน่ากลัวแล้วเหมือนกัน ไม่ใช่แค่เรื่องของการทำเสียง AI แต่เรื่องของภาพด้วยมันควรจะมีเรื่องของกฎหมายหรือว่า regulation ต่างๆสำหรับการใช้ AI ว่า แบบ เครื่องมือ tools ต่างๆ ที่สามารถเปิดใช้ให้กับคนทั่วไปได้อะมันมีอะไรบ้างอะไรที่แบบไม่สามารถให้คนทั่วๆไปใช้ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้มันยังแบบค่อนข้างใหม่แล้วก็เปิดให้คนทั่วไปได้เยอะเหมือนกัน ซึ่งพอมันหลากหลายคนอ่ะมันก็มีโอกาสที่คนจะใช้ในทางที่ผิดได้เยอะเหมือนกัน
ด้านแพลตฟอร์มวิดีโออย่าง YouTube ก็ขยับตัวเข้มงวด แบนผู้ใช้ที่ไม่ปฏิบัติตามนโยบายติดกำกับเนื้อหาที่สร้างโดย AI ไม่อนุญาตให้เผยแพร่เนื้อหาที่จำลองสถานการณ์ความสมจริงของบุคคลและเหตุการณ์เกี่ยวกับความรุนแรง อาชญากรรม การเสียชีวิตที่มีเหยื่อเป็นผู้เยาว์ ในขณะที่ Meta ก็เพิ่มฟีเจอร์ลายน้ำกำกับคอนเทนต์ที่สร้างโดย AI บนแพลตฟอร์มของตัวเองเช่นกัน ก่อนที่ AI Act กฎหมายควบคุม AI ชั้นนำฉบับแรกของโลกที่ยึดแนวทางมนุษย์เป็นศูนย์กลาง ปิดทางการใช้งานความเสี่ยงสูงทุกกรณี คาดว่าจะมีผลบังคับใช้ในช่วงปลายปีนี้ ปัญญามนุษย์ยังคงต้องงัดข้อกับปัญญาประดิษฐ์ สร้างสมดุลความถูกต้องของข้อมูลบนโลกออนไลน์ ชุดาลิมกมลธรรม ThaiPBS รายงาน